เดอะช็อคย้อนยุค
เกิดขึ้นในกรุงเทพนี่แหละ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของต่างจังหวัดเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เหตุการณ์เกิดขึ้นมาประมาณหนึ่งปี ฝากไว้ด้วยนะครับกับร้านเดอะช็อคข้าวต้มผีของพวกเรานะครับอยู่ตรง ถนนเลียบถนนรามอินทราเปิดบริการทุกวันนะครับหลังพระอาทิตย์ตกดิน คนไหนที่นึกถึงกันอยากเจอกัน แล้วก็อยากจะหาข้าวต้มอร่อยๆทานก็แวะไปเจอเจอกันได้ที่ร้านเดอะช็อคข้าวต้มผี ซึ่งตอนนี้ก็เปิดให้บริการอยู่นะครับเอาละครับตอนนี้เรามาที่สายคุณเป้กันนะครับคุณเป้อยู่ในสายกับเรื่องของการคนโดนของสวัสดีครับเป้
ฮัลโหลครับสวัสดีครับพี่
นะครับเป้โทรจากไหนครับเนี่ย
จากที่บ้านครับกับเพื่อนนะครับ
ที่บ้าน อยู่แถว
แถวปากน้ำครับ
แถวปากน้ำนะครับเรื่องของคนโดนของที่ว่านี่เป็นยังไงบ้างเป้
อ๋อ เอ่อจริงๆต้องบอกอย่างนี้ก่อนจริงๆเรื่องนี้ผมไม่ค่อยอยากจะเล่าเท่าไหร่เพราะว่าเรื่องมันเพิ่งเกิดเมื่อประมาณ
อืม ครับ
ปลายปีที่ผ่านมาครับ
อืม
แต่พอดีว่า เพื่อนคนที่ผมมานอนบ้านเขาเนี่ย
ครับ
ผมมาเขาเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยเขาเลยบอกเออลองโทรไปเล่าดูสิอะไรเงี้ยเพราะเขาอยู่ในเหตุการณ์ด้วย
อืมอืม ครับ อ๋อเออ
ครับเขาก็เลยบอกเออลองโทรไปเล่าดูผมก็
อืมอืมอืม
เรื่องมันใกล้ตัวผมไม่ค่อยอยากเล่าเท่าไหร่ก็
ครับ ลองดูลองดู
อ่าจริงๆมัน คือเมื่อ เล่าอย่างนี้กันดีกว่า
อืม
ผมซื้อมันเกี่ยวกับเรื่องรถผมมาครับ
ครับ
รถเนี่ยผมซื้อเมื่อประมาณปีสองพันเจ็ด
อืม
ก็คือปีแล้วปีก่อนหน้านู้นปีหนึ่ง
ครับ
นี้ ผมซื้อรถมามันก็ไม่มีไม่มีเหตุการณ์อะไรมันก็ปกติทุกอย่างแต่พอประมาณสักปีที่แล้วประมาณกลางๆปีอะผมก็รถผมมันจะมีอุบัติเหตุบ่อยมากครับ
อืม ครับ อืม
ก็ไปเฉี่ยวบ้างชนบ้างอะไรเงี้ย
ครับ
เพื่อนที่ออฟฟิศเออเขาก็บอกว่าเออเนี่ยสงสัยไม่ถูกโฉลกหรือเปล่าสีอะไรเงี้ย
อืม
ผมก็ไม่ได้สนใจเพราะผมไม่ได้เชื่อเรื่องพวกนี้
ครับ
ครับก็ ก็ไม่มีอะไรผมก็ขับรถนี้มา
อืม
แต่อุบัติเหตุจะบ่อยมากคือเกือบ
อืมฮึ
เอาง่ายๆว่าเดือนหนึ่งประมาณสองสามครั้งครับ
โอ้อืม
คือผมใช้ประกันน่ะ
อืม
คือคุ้มเลยจน
ครับครับ
คือแบบ ผมก็โอเคก็แต่ผมไม่ได้เคลมนะครับคือผมจะเพราะว่าผมทำงานออฟฟิศจะไม่ค่อยมีเวลาแบบถ้าเกิดเอารถไปทิ้งไว้ผมก็ไม่มีรถใช้อะไรเงี้ย
เออ อืมฮึ ครับ อืมอืมอืม
อ่าทีนี้พออยู่วันวันดีคืนดีประมาณสักปลายปลายปี
ครับ
มีเพื่อนผมคนหนึ่งอะโทรมาซึ่งบ้านเขาอยู่อยุธยา
อืม ครับ
ไม่ได้คุยกันมานานมากแต่เป็นเพื่อนสนิทสมัยเรียนม.ต้น
อืม
เขาโทรมาบอกผมว่าเออพอดีเนี่ยเขาว่าไปดูหมอ
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องเขาเอง
อืม
แล้วทีนี้หมอก็บอกว่าเออคนจะได้เจอคือจะได้เจอกับเพื่อนเก่าอะไรเงี้ย
อืมฮึ
แล้วเขาแล้วหมอก็บอกเขาว่าเนี่ยเพื่อนก็มีเคราะห์นะ
อืม
มีเรื่องแบบเดี๋ยวเขาจะมีอุบัติเหตุมีอะไรไม่ดีเกี่ยวกับตัวเขาอะไรเงี้ย
ครับ อืมฮึ
เพื่อนผมก็เขาก็เขาก็คือเขาก็รายละเอียดนะว่ามีเรื่องเขาด้วยแล้วเขาก็เลยอยู่ๆเขาก็โทรมาหาผมเขาก็มาเล่าเรื่องนี้ให้ผมฟัง
อืม ครับ อืม
แล้วโดยส่วนตัวเนี่ยผมเป็นคนไม่เชื่อเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว
อืมฮึอืมฮึ
เขาก็พอเขามาเล่าผมก็ยังว่าเออบ้าหรือเปล่าแบบ
ครับเออ
เชื่อเรื่องอะไรแบบนี้คือผมไม่เชื่อเลยจริงๆผมเป็นคนแบบนั้น
อืมอืม
ก็เขาบอกเออเนี่ยมันหมอคนนี้คือเขารู้จักแล้วเขาก็บอกว่าเรา
ครับ
เราแบบเหมือนโดนของ
อืม
ให้ ให้ผมมาหาเขาที่บ้าน
อืมอืม
คือผมก็บอกไปตั้งอยุธยาคือมันก็ไม่ได้ไกลแต่ผมบอกผมไม่ค่อยอยากไปเขาบอกว่าเอางี้ก็แล้วกัน
ครับ
ถือว่า ให้มาเหมือนกับมาเที่ยวมาหาเขาอะไรเงี้ยผมก็เลย
อื มๆๆๆ
คุยกับเพื่อนซึ่งเป็นเพื่อนที่ผมสนิทนะครับที่พี่ผมมานอนบ้านเขาเนี่ย
ครับ อือฮึ ครับ
ผมก็บอกโอเคนั้นไปกันไหมเขาเลยบอกโอเคก็ก็ได้
อืม
เราก็เลยไป พอไปถึงปุ๊บ ไปถึงบ้านเนี่ยที่บ้านเขาเนี่ยบ้านเขาจะอยู่ใกล้กับบ้านหมอ
ครับ อืม
ผมก็ไปไปรับเขาก่อน
ครับ
ไปถึงประมาณหกโมงเย็นนะครับ ก็พอดีผมเลิกงานผมก็ไป
อืม
ก็พอไปถึงปุ๊บผมก็ไปบ้านเขาก็พาไปที่บ้านหมอ
ครับ
ก็ตอนนั้นก็คงเกือบเกือบทุ่มหนึ่งแล้วพอไปถึงปุ๊บ ก็ไม่ได้ยังไม่ได้ขึ้นบ้าน
อืม
คือหมอคนนี้ผู้ชายอะครับก็อายุประมาณสักห้าสิบกว่า
ครับ อืม
แกแกก็เดินมาแกก็เดินลงมา แกก็ ไม่ไม่แกก็ไม่ได้ชวนขึ้นบ้านอะไรเขาก็บอกว่าเนี่ยพอรถผมจอดมันก็ค่อนข้างมืดบริเวณบ้านก็แบบมันจะเป็น
อืม ครับ อืม
มันจะค่อนมันจะไม่ข้างหลังบ้านจะเป็นป่าแต่ว่าหน้าบ้านมันจะโล่งๆอะครับมันเป็นทุ่งอะไรเงี้ย
อืมอืมครับ ครับ
ผมก็โอเคเขาก็เลยบอกว่าเนี่ย เราอะโดนของมานะ
อืม
ผมก็บอกของอะไรก็มีคนมาอยู่เขามาเขาตามเราอยู่เขาจะมาเอาเราไปด้วยอะไรเงี้ย
ครับ เออ เออ
ผมก็เลยบอก เอ้ยอะไรเพื่อนผมก็คือใจไม่ได้เชื่อเลย
ครับครับ
เขาก็ เขาก็เลย ให้ผมเนี่ยเปิดรถ
อืม
แล้วเขาก็เอามือเนี่ยล้วงไปใต้เบาะอะครับเป็นเบาะคนคน
อือฮึ อืมอืม
นั่งหน้าที่นั่งเดี่ยวคนขับอะครับ
ครับ อาเบาะเบาะข้างคนขับ
เขาก็เอามือล้วง เบาะข้างคนขับ
อืม
ใช่เขาก็เอามือล้วงเข้าไปมันเป็นถุงผ้าครับ
อืม หือ
อยู่ใต้เบาะคือเขาเอามือเขี่ยเข้าไปมันเป็นรอยเหมือนรอยกรีดอะครับ
อืมๆๆ ครับ
แล้วเขาก็แต่อยู่ข้างใต้เบาะนะเขาก็เอาล้วงออกมามันเป็นถุงผ้าแล้วในถุงผ้ามันมีเป็นผมอะ
อา เฮ้ย
เป็นเป็นจุกผมอะครับ
เออๆ
อ่าเขาก็ลงมาผมก็เฮ้ยผมทีเนี้ยผมเริ่มขนลุกครับผมเริ่มบอกว่า
ครับครับ
เฮ้ยรถรถผมขับคนเดียวบ้านผมคือผมไม่คือครอบครัวผมไม่ได้อยู่กรุงเทพ
อืม ครับ
คือผมก็ไม่ใช่ว่าใครมันจะมาทำอะไรพิเรนอะไรกับรถผมเนี้ย
อืม
เขาก็เอามาปุ๊บเขาก็ไม่พูดร่ำทำเพลงก็เดินไปหลังรถ
อืม ครับ
ที่เบาะเบาะเบาะหลังละเพราะรถผมเป็นรถเก๋งเนี่ย
อา
เขาก็เอามือล้วงเข้าไป
ครับ
พี่พี่ผมเห็นไหมมันจะเป็นแบบเป็นซอกซอกรถอะซอกเวลาแบบ
อืมนึกออกอือฮึ
เบาะรถมันจะมีซอกด้าน
อาใช่
นั่นนะอ่าเผื่อบางทีของเราตกลงไปเนี่ย
ครับ
เขามือล้วงเข้าไปในนั้นนะครับลึกๆเลยแล้วเขาดึงออกมามันเป็น
เออ
มันเป็นอ่าเป็นถุงแต่เป็นนี้เป็นถุงพลาสติก
หือ
เป็นถุงพลาสติกเล็กๆอะครับไม่ไม่ใหญ่มากข้างในมันจะมีเศษไม้
อืม ครับ
แล้วมีกระดาษแผ่นหนึ่งมันจะเขียนเป็น
อา
ภาษาแปลกๆหน่อย
ครับครับ
คือผมก็ไม่รู้มันยุกยิกยุกยิก
อืม
เขาก็เอาออกมาก็อันนี้สองอันละ
ครับสองถุง
ผมก็เริ่มแบบอะไรนะ
สองถุงแล้ว
สองถุงละผมก็เริ่มแบบเฮ้ย
เออ
อะไรวะเนี่ยแบบผมก็คือคือก็ก็เริ่มอันนั้นตอนนั้นก็คือเริ่มกลัวละ
อืม ครับ
คือแล้วแกก็ทีนี้ไปหน้ารถ
อืม
แกไปหน้ารถปุ๊บแกก็ไปดึง
ครับ
ข้างใต้รถผมอะครับมันมีแผ่นป้ายทะเบียน
อืมๆ
คือทะเบียนข้างหน้ารถผมนะแต่เนี้ยคือเหมือนเอามือล้วงเข้าไปใต้ข้างหน้าที่ตรงป้ายทะเบียนแต่อยู่ด้านด้านล่างรถนะครับ
อืม ครับครับ
แล้วเขาก็พยายามที่จะงัดงัดงัดดึงออกมา
อา
มันมี มีป้ายทะเบียนอีกแผ่นหนึ่งเนี่ย
หือ
ผูก ป้ายทะเบียนอีกแผ่นหนึ่งเนี่ย
อืมๆ
ผูกอยู่ใต้รถผมแต่ผูกกับลวด
หมายถึงว่ามีมีป้ายทะเบียนอีกแผ่นหนึ่งซ้อนอยู่ด้านหลัง
ซ้อนอยู่ไม่ได้ด้านหลังทะเบียนผมนะคือใต้รถตรง
เออ ด้านล่าง
ข้างใต้รถอะครับ
อืมข้างใต้รถอืม
อ่าผูกกับพวกเครื่องยนต์อะไรเงี้ยคือผูกเอาไว้เขาก็ดึงอันนั้นออกมา
อืมอืมครับครับ อืม
พอดึงออกมาปุ๊บเนี่ย ผมก็เออเหวอเลยแต่มันเป็นป้ายทะเบียนกรุงเทพนะแต่ว่าผมไม่พูดเรื่องเลขก็แล้วกันเพราะเดี๋ยวคนเอาไป
ครับ อืมอืม ได้ครับได้ อืม
<laughs> ทีนี้ก็ผมก็เออผมทีนี้ผมก็เริ่มเริ่มเริ่มงงเริ่มอะไรละ
ครับ อืมอืม
แกก็ไม่ได้ให้ผมขึ้นบ้านแกก็บอกเนี่ย
ครับ
ผมก็ผมก็แกก็ถามว่า เนี่ยเรา เรารู้หรือเปล่าว่ามีเรื่องนี้บอกผมไม่ทราบเลยอะไรเงี้ย
อืม ครับ
ผมก็เล่าให้แกฟังว่าเพื่อนเขาโทรไปบอกผมก็เลยมา
อืมอืม
แกก็เลยบอกว่าเนี่ยคือ ไอ้ของพวกเนี้ยมันมีคนเนี่ยเอาของมามาให้เรา
ครับ อืม
เออแล้วผมบอกไอ้แต่ผมเนี่ยไม่เคยมีเรื่องมีราวอะไรกับใครเลยทำไม
ครับครับเออเออเออ
ผมถึงเจออะไรแบบนี้
ครับ
แกก็เลยบอกว่าเออนั้นให้ขึ้นไปที่บ้าน
อืม
ก็เลยขึ้นแกก็
ครับ
ไปทำพิธีอะไรของแกซึ่งตอนนั้นผมก็คือผมแปลกใจแต่ก็ไม่ได้เชื่อ
อืม ครับ อืม
ก็ยังไม่เชื่อ ก็แกก็บอกว่าเนี่ยจริงๆอ่ะมันเป็นของที่มีตำรวจเนี่ย
ครับ
คือเหมือนกับเขาไปรู้จักกับผู้หญิงคนหนึ่ง
อืมอืม
แต่เป็นผู้หญิงกับผู้หญิงแบบเจอกันชั่วครั้งชั่วคราวครับที่ตามที่เที่ยวอะไรเงี้ย
ครับ ครับ อืม
แล้วเหมือนเขาชอบผู้หญิงคนนี้แต่ผู้หญิงเนี่ยเขาคบอยู่ได้แป๊บๆแล้วเขาก็ไม่เล่นด้วย
ครับ อืม
แล้วคือตำรวจนั้นเหมือนเขาโกรธอะไรเงี้ย
ครับ
ก็คือเขาคงไปเจอในในเหตุการณ์แบบ
อืมอืม
เป็นแบบเหตุการณ์แบบที่เขาไปคดีอะไรเงี้ยฮะ
ครับ
คือป้ายทะเบียนมันเป็นป้ายทะเบียนของรถที่เขาเคยชนมา
อืมอืม
ที่เกิดอุบัติเหตุแล้วผมก็เป็นผมผู้หญิงที่เขาตายในรถอะครับ
ครับ อุ้ยอืม
อ่าแล้วก็คือเป็นเป็นของที่เกิดใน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 ที่เกิดเหตุนะครับ
เออ เออเออ ครับ อ๋อ
แล้วแล้วเขาเอามาใส่รถแต่ว่าคนที่เขาสั่งให้ไปทำอ่ะ
ครับ
มันไปใส่รถผิดนะครับ
อ๋อคือเอา
แล้วแต่เนี้ย
อืมอืม
คือรถผมเนี่ยต้องไปจอดไปจอดไว้ตามปกติคือผมทำงานก็ไปจอดไว้นะครับ
ครับ อ๋อ ครับครับ
แล้วคือ คือเขาคงคงเป็นทีมของเขาที่เขารู้จักคนที่จะแงบแงะรถโดยที่ผมไม่รู้ตัวฮะ
ครับ อืมอืมอืม ครับ
อ่าก็เอาของพวกนี้มาใส่รถผม
คือกำลังจะบอกว่าใส่ผิดคัน
ใช่
ใส่รถคันผิดว่างั้นเถอะอาจจะอยากไปใส่อีกคันหนึ่งแต่ดันมาใส่ในคันเรา
ใช่ซึ่ง ใช่ซึ่งเหมือนกันซึ่งใช่ซึ่งเหมือนกันเพราะว่าเขาไม่ได้ทำเองอ่า
เออ ครับ
คืออย่างนั้นนะครับแล้วทีนี้ผมบอกแล้วผมจะทำยังไงบอกก็คือเนี่ย
อืมอืมอืม ครับ
คือของไม่ดีมันมาอยู่กับตัวเราแล้วคือมันก็ไม่ดีกับเราเขาบอกว่า
อืม ครับ
แล้วผมก็ถามว่าเขาเขาจะทำยังไงเขาบอกว่า เนี่ยก็ต้องไล่เขาไปคือ
เออ
เขาว่าแก้ของไม่ได้
ครับ
คือคือตัวหมอเนี่ยเขาบอกเขาแก้ของอะไรไม่ได้หรอกมีอย่างเดียวก็คือไล่ไปเราก็เลยลงไปที่รถ
อืม ครับ อืม
พอตอนที่ลงไปที่รถมาประมาณประมาณสามทุ่มแล้วครับอ่าสามทุ่มเพราะว่าขึ้นไปที่บ้านประมาณชั่วโมงเกือบชั่วโมงกว่า
ครับ อืมอืม
แกก็เอาธูปอะมาให้ผมอะอ่าให้มาจุด
ครับ เออ
นะครับแล้วเอาของทุกอย่างเนี่ยมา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 ตั้งกองเอาไว้
ครับครับ
แล้วแกให้ผมไหว้แต่ผมมาไม่ไหว้
อ่า
คือคือผมไม่ได้นับถือครับอ่า
ครับ
แกก็ให้จุดพอจุดปุ๊บเนี่ยคือ
อืม
ก็ผมว่าอย่างนั้นควันธูปอะมันก็จะไม่เยอะเพราะว่าธูปมันประมาณไม่เยอะครับผมเป็นกำกำผมก็ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่
ครับ อืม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 
แต่พอแกพูดอะไรของแกพูดอ่านคาถาของแก
ครับ
ควันที่มันน้อยๆอะ
อ่า
มันเหมือนกับว่าเราเผาเผาป่า
มันเยอะขึ้นเยอะขึ้นอย่างนั้นเลยเหรอ
เยอะเยอะเยอะมากครับเหมือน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 เผาใบไม้แห้งอะพี่
คือควันก็คือตลบอบอวนไปหมด เออก็จะฟุ้งกระจายไปหมดเลย
เออฟุ้งฟุ้งกระจายแบบฟุ้งเยอะมาก
เออ ครับ
ธูปมันแค่นิดเดียวเองทำไมมันตอนแตกตอนแรกมันน้อยก่อนนะแล้วค่อยๆเยอะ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 
เออ ครับ เออเออ
แล้วตอนนั้นนะที่ผมกับเพื่อนแล้วทุกคนที่อยู่ตรงนั้นก็คือช็อกหมดเลยเพราะว่า
อืมอืมอืม
มันจะมีที่หน้าบ้านแกมันมืดๆอะมันจะมีเสาไม้
ครับ
เหมือนกับแกเล่นไว้ใช้เล่นนกอะครับที่เขาเอานกไปแขวนนะฮะ
อืม อืมอืมอืม
เวลานกเขาจะเอาใส่ล่อขึ้นไปแล้วไปแขวนนกอะไรสักอย่างนะผมไม่เข้าใจ
ครับ อ่า อ่าฮะ
ก็มันจะมีเป็นไม้นะฮะยาวๆเนี่ยมันมีเป็นผู้หญิงยืนอยู่บนนั้นนะครับ
ครับ หืมอันนี้คือคือคือเป้เห็นกับตา
ใช่แล้วก็เพื่อนผมด้วย
เห็นเลยว่ามีผู้หญิงยืนอยู่ตรงตรง ตรงไอ้ไม้ที่ว่านี้
แล้วก็เพื่อนผมด้วยคือมันมันมันเป็นไม้ใหญ่ๆยาวๆแล้วมันจะมีกิ่งมันจะมีก้านออกมาเหมือนเป็นที่แขวน
เออครับ เออเออ เหมือนกับเป็นไม้ที่เอาไว้เลี้ยงนกเขา
ใช่ใช่ใช่ครับพี่แล้วมันจะมี
อ่าไม้ที่ยาวๆสูงๆอืม
ยาวสูงๆ แล้วจะมีเป็นก้านออกมาเพื่อเพื่อแขวนนกอะไรเนี้ยฮะ
ครับ อ่าใช่ใช่
อ่าแล้วมันเป็นมีมีคนน่ะ
อืม
ซึ่งผมบอกได้เลยว่าคือผมมองมองชุดอะไรไม่เห็นเพราะคือผมไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไง
ครับ อืมอืม
ก็คือรู้แต่ว่าเป็นคนผู้หญิงแล้วมันจะ
ครับ
คือมันจะมืดๆแต่รู้ว่าเป็นคนนะครับและเป็นผู้หญิงคือยืนอยู่บนนั้น
อ่าอ่า ครับ
แล้วเขาก็อ่านไปเรื่อยๆพอสักพักเนี่ยคือเหมือนกับเหมือนกับมันเหมือนกับร่างอันนี้มันเป็นผงอะฮะ
อืม อืม
คือเหมือนเหมือนเขาก็พูดด้วยคือตอนที่เขาอ่านคาถาเขาก็พูดไปว่าให้ไปซะเถอะคนนี้เขาไม่เกี่ยวอะไรด้วย
ครับ อืม ครับครับ
คือให้กลับไปหาคนที่ที่ที่ เอาแกมเอามาไว้อย่างเงี้ย
อืมอืม
ให้กลับไปหาเขาอะไรเงี้ย
ครับครับ
แล้วร่างผู้หญิงคนนั้นก็คือเขาก็มันก็ร่างที่ผมเห็นที่มันอยู่คือทุกคนเห็นเหมือนกันเนี่ย
อืม
มันก็คือเป็นเหมือนเป็นผงผงนะฮะ
ครับครับ
ก็คือลอยไป
เหรอ
ไปพร้อมกับควันธูปอะไรเงี้ย
เออเออเออ
ซึ่งหลังจากตอนนั้นมาเออผมก็วันนั้นผมก็คือไม่ได้กลับ
อืมอืม
ก็คือไปนอนบ้านเพื่อนแล้วก็แล้วก็ไม่ได้เอารถคันนี้ไปด้วย
ครับ เออเออเออ
คือเหมือนกับไปกับเพื่อนแล้วก็มาอีกตอนเช้าแล้วถึงจะมาแล้วก็กลับมากรุงเทพ
ครับ อืม
ก็คือเรื่องทุกอย่างมันก็เป็นประมาณนี้แต่มันก็เป็นเรื่องที่คือด้วยกับว่าผมไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้
ครับ เฮ้ย ผมอยากจะบอกเป้ว่าฟังว่าฟังเรื่องเป้ผมรู้สึกแปลกมากคือไอ้เคสแบบนี้หรือว่าไอ้เรื่องแบบนี้นี่ไม่เคยฟังมาก่อนเลยนะ
ครับใช่
ไอ้เคสที่แบบว่าการเล่นของหรือว่าคนที่โดนของในลักษณะแบบนี้ เหมือนกับว่ากำลังจะเอาของคนตายใช่ไหมจากที่ฟังเนี่ยที่เป้เล่าเนี่ยคือเอาของคนตายว่าฟังไม่ว่าจะเป็นเส้นผมของคนที่ตายในรถ
ใช่ ครับ ครับใช่
หรือว่าป้ายทะเบียนที่เคยประสบอุบัติเหตุ
ใช่ครับ
เอามาไว้ในรถ อีกคันหนึ่ง
ใช่ ครับ
เออ
คือเหมือนกับว่าให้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 ผีมันตามเราอะครับประมาณเนี้ยฮะ
เออ ครับครับครับ
อ่าประประมาณนี้คือเขาคงเหมือนกับว่าให้หมอเขาสั่งอะไรเงี้ยคือผมก็ไม่
เออ อืม ครับ
ไม่ค่อยเข้าใจเรื่องราวซึ่ง
เออเออ
ซึ่งแต่แต่คือหมอเขาบอกว่าเนี่ยก็คือเหมือนกับโดนของแต่เราเขาเราโดนผิดไงคือ
อืม ครับ
คือเหมือนกับว่ามันก็เลยจะมีเรื่องเหตุการณ์กับเราแต่ว่ารถผมก็
อืม
ตอนนั้นก็เกิดเกิดบ่อยมากอะ
ครับครับหลังจากนั้นแหละเป้หลังจากทุกสิ่งทุกอย่างมันคลี่คลายแล้ว
ก็ปกติครับไม่มีอะไร
ก็ปกติ
แต่ผมก็ยังไม่รู้เผื่อผมขับไปชนท้ายใครคือผมก็ไม่รู้แต่ว่า
อืมอืม ครับ
ณตอนนั้นก็มาก็จะยังแล้วมันก็มีเหตุการณ์แต่ช่วงนั้นมันจะเป็นบ่อยใช่
ไม่มีอะไร เออแต่ช่วงนี้เหตุการณ์ที่แบบว่าจะมีประสบอุบัติเหตุรถไปชนนั่นชนนี่ไม่มีแล้ว
จนจนสุดใช่ ไม่มีแต่ปกติจะบ่อยมากแล้ว
เหรอ เออเออเออ
เพื่อนที่ออฟฟิศก็ยังพูดอยู่จนเดี๋ยวนี้เขาไม่พูดกันแล้วเพราะเมื่อก่อนเขาจะบอกว่าไปเปลี่ยนรถเถอะแกไปเปลี่ยนรถอะไรเงี้ยผมก็บอก
ครับ เออ เออเออ
ไม่คือผมไม่เชื่อบอกตรงผมไม่ได้เชื่อ
ครับ อืมอืมรถของเป้นี่คือรถมือสอง
ไม่ครับมือหนึ่ง
มือหนึ่งเลย
ใช่
เออ
ผมซื้อเมื่อปีศูนย์เจ็ดอะครับ
เหรอฮะ
ครับ
เฮ้ยผมอึ้งมากเรื่องมันแปลกมากว่าฟัง
ครับ
คือธรรมดาปกติคนโดนของเนี่ยมันจะต้องแบบว่า อ่าไปเจอเส้นผมไปเจอถุงผ้าห่อผ้าเอาไว้ใต้หมอนใต้ที่นอน
ครับ
อะไรแบบนี้นึกออกไหมหรือไม่ก็อาจจะเป็นการโดนของที่ลักษณะเหมือนกับว่ามีการสัมผัสแตะตัวอะไรแบบเนี้ย
ใช่ ใช่ คืออาจจะแบบว่าเขาอาจจะไปไปอาจจะว่าคนที่เขาจะทำเขาอาจจะเข้าถึงตัวไม่ได้หมายถึง
เออ อืม ครับ
ไปทำที่เป็นของใกล้ชิดไม่ได้เขาก็เลยเหมือนเอาไปใส่
อืม ครับเอาไปใส่ไว้ในรถ
ใช่
เออถุงหนึ่งคือถุงผ้าเล็กๆอ่าแล้วก็อีกถุงคือถุงพลาสติก
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
เล็กๆแล้วก็ไปเจอป้ายทะเบียนที่ที่เคยเคยรถคว่ำ
ครับ ป้ายทะเบียนใช่แต่ ใช่แต่ของพวกนี้คือหมอเขาก็วันนั้นคือเขาก็เผา
อืม
ก็คือเขา
เอาเผาเลยครับ
ใช่ก็คือเผา
เออดีเออ
เพราะเพราะแกก็บอกว่าคือเขาแก้ไม่ได้แต่ว่าเขาไล่ไปก็คือว่า
ครับ อืมอืมอืม
ผมว่าของก็คือคงจะไปกลับไปหาคนที่เขาทำ
ครับครับ
คือดีว่าผมก็ไม่ได้โดนอะไรที่มันแบบ
เออเออเออ
ที่มันไม่ดีมาเข้าตัวอะไรเงี้ยฮะ
ครับ ครับ
อาจจะเพราะว่าคนละศาสนาอะไรกันอย่างนี้หรือเปล่า
เออเออไอการโดนของแบบนี้เขาขยายความให้ฟังไหมครับว่าเรียกว่าอะไรอ่ะอย่างบางอันเนี่ยก็จะเรียกว่าลมเพลมพัด
คือเขาไม่ได้พูดเพราะว่า
เขาไม่ได้บอก
ไม่ได้บอกครับเพราะว่าคือตัวหมอเองเนี่ยคือผมว่าเขาก็รู้นะว่าผมอาจจะไม่ได้
อืม ครับ อืม
ไม่ได้เชื่อด้วยอะไรเงี้ยคือเขาเขารู้อยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่คือแกก็บอกว่ามันก็เป็นไปได้แต่ของอาจจะไม่ได้เข้าเราเพราะว่า
ครับครับ เออ อืม
เราอาจจะโอเคเราก็อาจจะมีส่วนที่เรานับถืออยู่ของเราอะไรเงี้ยครับ
ครับ อืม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 
นะ
ส่วนมากคนที่ทำของก็คือทำที่คนแต่นี่เอาของไปไว้ในรถ
ใช่
เอออันนี้แปลกอือหืออันนี้เป็นเหตุการณ์ที่ที่เป้เจอมานะครับเมื่อประมาณหนึ่งปีที่ผ่านมานี่เอง
ใช่ครับ ใช่ครับใช่
นะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครเป็นคนทำ
คือคือเขาบอกก็คือเขาคงยานอะไรของเขานั่งตามภาษาเขาแต่ก็คือไม่รู้ว่าเป็นใครแต่ก็คือรู้ว่าคือเหตุการณ์ว่า
อืม ครับ อืม อืม
เป็นตำรวจกับผู้หญิงที่เขาชอบเขาอะไรเงี้ยคือก็เล่าได้ซึ่ง
ครับ อืมอืม
ถามว่าไอ้ part นั้นผมอาจจะไม่ได้เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็คือ
ครับ อืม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 
ที่เชื่อคืออันที่เขาเจออะไรในรถผมเนี่ยซึ่งแบบ
ครับ ครับ
มันไม่น่าจะมาเจอในรถเราอะไรเงี้ยครับ
เออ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 คืออันนี้คือสิ่งที่เห็นกับตา
ใช่ผมก็พยายามจะนึกหลายๆอย่างแบบว่าเวลาผมเอารถไปล้างที่ที่พกคาแคร์หรือผมเอารถเข้าศูนย์หรืออะไรมันจะเป็นไปได้ไหมอะไรเงี้ย
อืม ครับ อืม ครับ เออ เออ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 
คือผมก็พยายามจะนึกทวนเหตุการณ์ไปหลายๆอย่างนะครับแต่ผมก็ยังยังนึกไม่ออกแต่ก็คือยัง
ครับ อืม นะครับ
ยังกลัวกับเหตุการณ์ที่เราไปเจอโดยเฉพาะที่ไป
เออเออ
ตอนสุดท้ายที่ไปเจอผู้หญิง
ครับครับ
ที่เราทุกคนเห็นเหมือนกันอะไรเงี้ยก็คือผีอะไรเงี้ยครับ
อืมอืมอืม ครับ เออ เดี๋ยวผมจะต้องไปไปไปดูรถน้องแจ็คเขาหน่อย น้องแจ็คสายสินนะครับ น้องแจ็คฟังอยู่นอกช่วยไปดูรถหน่อยสิครับว่าในรถน้องแจ็คนี่มีอะไรที่แปลกปลอมติดเข้ามาในรถหรือเปล่านะครับ เออเรื่องแปลกมากไม่เคยเจอแบบว่ากรณีแบบนี้เหมือนกันนะครับเอาละครับเป้ขอบคุณมากกับเรื่องของคนโดนของนะ
ครับพี่ ครับ ครับ ครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับสวัสดี
ขอบคุณครับสวัสดีครับ ครับสวัสดี
เดอะช็อคย้อนยุค